พุ่น เสียงทางใหม่ไว้ทางใต้เนี่ย บักห่าเนี่ย
บ่แล้ว
มึงอยากให้กูตายเร็วๆเจ๊
โอ้ยกูฮักมึงคือหยังเนี่ยแปลกใหม่คือหยังเนี่ย
หืม มึงเสียงอันใหม่ไว้ทางใต้มึงย่านกูบ่เห็นสันเตีย
บ่หลายกูก็คือกันน่ะ
มึงขี้กูเนี่ยมึงอยากกูเป็นมะเร็งตายสันเตียกูรู้โพด
สำนีบ่ตายดอกแบบนี้ละแซ่บดี
มันแซ่บดอกกูบ่กินของใหม่นะคะ เนื้อกูก็บ่กินค่ะ
มึงก็อยากแท้
ยากเบิดทุกอย่างกู เฮ็ดก็เฮ็ดดีๆนะไม่เฮ็ดหมงเฮ็ดใหม่ให้กูกินนะ
กูเฮ็ดดีให้มึงแล้ว
เฮ็ดดีหยังพูนเสียงอันใหม่มาทั้งใต้บางคนเจ้าของน่ะเฮ็ดดีดี
มึงมีต้นจมเนาะถ้าบ่พอใจนะมึงเฮ็ดเองโลด เฮ้อ
เอาเอา
เคยเฮ็ดอิหยังกินให้กูเนาะ เคยเห็นบ่
ปู โอ้
มีแต่กูเฮ็ดให้น่ะ
ย โอ้ยกูสิไปเฮ็ดให้มึงเฮ็ดหยังหลอยอาหารไทยเต็มอยู่บักฮาทื่นมึงเอ้ยเนาะ
คิดว่ากูสิกินเกา คือกันซุมื้อติ
เอามันมีตั้งหลายอย่างเปลี่ยนไปบักหลายอย่างมึงก็ตักกินทำแม่กูบ่คิดเงินมึงก็ดีแล้วบักจ้าลอยเมียหมอยเอ้ยเนาะ
กูก็เบื่อเป็นเด้อ
เบื่อเป็น
คือเบื่อมึงนี่ล่ะเป็นคือกันน่ะ
ป้า
ระวังเด้อปากบ่ดีเนี่ย
ป้า เบียกูบ่ติ
เฮ้อ
หืมเบิ่งตากูด้วยมึงเบียกูอีหลีติ มึงเบียกูอีหลีมึงอย่ายิ้ม มึงห้ามยิ้ม
บ่เล่นบ่ได้บ่
เออ
ฮะ
บักมีมาบ่มีมารยาทมึงนั่น
อืมบ่มีมารยาท
บ่มีมารยาทหยังว่าติมึงอยากรู้บ่ว่าเป็นหยังคือบ่มีมารยาท
เป็นหยัง
หือ บักบ่มีมารยาท
เป็นหยังคือบ่จังซี่
สี่แล้วก็บ่มีมารยาทมึงนั่นเฮ้อ
ฮะ
บ่มีมาตรฐานนะคะ มาตรฐานบ่มีมอกบ่ผ่านค่ะบ่มีอยมึงนั่น
แปลว่า
สี่คนอื่นแล้วส่งก็บ่หาให้พร้อมนะคะ
สิหาเฮ็ดหยังนี่น่ะ
เอามึงสี่กูมึงก็ต้องหาส่งให้กูติล่ะ
หาเองบ่เป็นติ
เออแต่กูหาแต่ส่งให้แตะกูให้แตะกูคนเดียวแท้
โอ้สิเดี๋ยวกูเมื่อยเนาะไปนอนตรงนี้มึงไปหาเองโลด
ฮะบอกว่ามีมารยาทเอ้ย
โอ้ย เออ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 
บอก อีโก้ต่ำ ฮะ
แล้วกูสิบ่ได้สี่โมงอีก
มาหาส่งให้กูมึงเที่ยหน้ามึงไม่ต้องจีกูเด้อประเดี๋ยว
มันบ่มีดอกเตียนาน่ะ
มีโพด
บ่มีกูเช้าสี่โมงน่ะ
เออสำนี่ละบักฮามึงเอ้ยมึงมึงมือแรงมึงค้านมาหากูแล้วมึงก็ เจอดีแท้มือแรงนั่น
หาส่งเองก็บ่เป็นน่ะ
บักบ่มีออยอ
ฮะสำนี้ก็บ่เฮ็ด